สวัสดีครับผมนายภานุพงษ์กองแก้วครับ รหัส 6613295 ครับ วันนี้ครับผมจะมาสอนแก้โครงถักในโปรแกรม Sap2000 และ Robot Analysis นะครับผม โดยที่เราจะมาเริ่มที่โปรแกรม Sap2000 นะครับ เริ่มมานะครับ เราก็จะมาดูหน่วยกันครับว่าหน่วยที่ต้องเซตคือเป็นหน่วยอะไรครับ ในโจทย์ของเรานะครับ หน่วยน่าจะเป็นหน่วยนิ้วกับ KIP ครับ เราก็จะเซตเลยครับว่าเป็นหน่วยนิ้วกับ KIP นะครับผม ต่อมาแล้วครับให้เรากดมาที่สร้าง new template ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นว่าแต่ว่าโครงถักของเรานะครับ เป็นยังไงนะครับ โดยที่เราสเกลของเราครับก็จะมีแบบในแนวแกน x 30แล้วครับ ส่วนในแนวแกน z นะครับ มีทั้งหมด 10 นะครับผม เราก็จะเซตเลยครับว่าตรงนี้ครับคือจำนวนที่เราต้องการครับก็คือ 3 ครับ ตรงนี้ครับในแกน y เราจะไม่ใช้นะครับ เนื่องจากว่าในโปรแกรมพวกนี้ครับจะคิดเป็น 3 มิติครับ แต่ว่าแนวแกน y เราไม่มีครับ แล้วก็ใส่0เลยครับ ตรงนี้ก็แนว z มันจะมีนะครับ ตรงนี้เราหารกันทีละอย่างละ 10 ครับ ตรงนี้เป็น y ใส่เป็น 1 ตรงนี้ก็ใส่ไป 10 เลยครับผม กดโอเคครับผม เราก็จะได้หน้านี้มานะครับผม ให้เรากดไปที่กด x z ครับผมครับ จากนั้นนะครับให้เรามากดที่ draw นะครับ กด edit grid ครับ ตรงนี้ครับให้เริ่มมาจะมีค่าเริ่มต้นครับ แล้วให้กด delete ออกไปก่อนครับ เราจะเริ่มเซตใหม่ครับ เริ่มที่0ครับ แล้วก็ในแกน x ครับ เรามีอย่างเรามีถึง30ครับ เราก็จะเซต3ช่วงครับ ก็คือ 10 ครับผม 20 แล้วก็ 30 ครับผม เมื่อเราเซตเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาเซตแกน z ครับ แกน z เราก็จะมี0กับ 10 นะครับ เราก็กดโอเคไปได้เลยครับ นี่ครับ เราก็จะได้มานะครับว่าแกนเราก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ต่อมาครับให้เรามาวาด truss ของเราได้เลยครับ ว่า truss ของเราเป็นรูปยังไงครับวาดของเราก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสต่อกัน3อันครับผม เราก็วาดไปได้เลยครับ หลังจากที่วาดเราวาดเสร็จแล้วครับ เราก็จะมาใส่ support นะครับ ซึ่ง support ของเราครับ ตรงจุด A ครับกับจะมี support ตรง2จุดครับคือจุด A กับจุด G ครับ จุด A จะเป็น pin ส่วนจุด G จะเป็น roller นะครับผม เราก็จะคลิกไปที่ตรงจุด A ครับ เราก็จะใส่ support เป็น pin support ครับ ตรงจุด G ครับ เราจะใส่ support เป็น roller ครับ ส่วนตรงนี้ครับมันจะกลับหัวอยู่นะครับ ให้เรากดมาที่จุดตรง support ตรงนี้ครับ ให้กดไปที่ assign แล้วจะกดที่ join แล้วก็ local axis ครับ หมุนตรงแกน y ครับ ให้เป็น 180 องศาครับผม มันก็จะได้จอยกลับหัวอย่างนี้ครับผม ต่อมาครับเราจะมาใส่แรงกันนะครับ เริ่มก่อนที่เราใส่แรงเรากด define ครับ จากนั้นกดมาที่ Static load case ครับผม ให้ปรับ self weight ครับ ให้เป็น0ครับ แล้วก็ change load ครับ แล้วก็กดโอเคไปเลยครับผม จากนั้นครับให้เรากดจุดแรงที่มีมากระทำครับ ซึ่งในโจทย์ของเรานะครับ จะมีแรงกระทำ3แรงครับ ก็คือจุด B จุด C แล้วก็จุด D ครับ ลงมากระทำลงด้านล่างครับที่ 5 kip ครับผม เราก็ กดไปที่ assign ครับ แล้วก็ กด for ครับ จากนั้นครับ เราก็มาทำที่แกน Z ครับ ถ้ามันกระทำลงครับ ให้เราเขียนเครื่องหมายลบครับ แล้วก็กดลบ5ไปครับ นี่ครับ เราก็ได้แล้วครับ หลังจากนั้นครับ ให้เรา mark ทั้งหมดครับ แล้วกดไปที่ assign ครับ แล้วกดไปที่ frame ครับ กด release ครับ นี่ก็จะเป็นค่าแสดงผลครับ ให้เรากดติ๊ก ที่ moment ทั้งหมดครับ แล้วกดโอเคครับผม แล้วจากนั้นให้ไปกดไปที่ display ครับ เอ้ย ให้จากนั้นให้กดไปที่ analyze ครับ กด set option ครับ กดไปที่ plane x x นะครับ กดโอเคครับผม หลังจากที่เราได้มาแล้วนะครับ ให้เราทำการ กดอะไรแล้วครับ กด run ได้เลยครับ ตัวนี้ถ้าพิมพ์อะไรก็ได้ครับ แล้วครับ เมื่อ run เสร็จแล้วนะครับ รูปที่ออกมาได้ ก็จะเป็นรูปที่แรงมันกระทำนะครับ ก็คือแรงมันดึงลงล่างครับ truss มันก็จะลงล่างครับ แล้วต่อมาก็จะมาดูพวกรู reaction ครับ แต่ว่าเพื่อความง่ายครับ เราจะกลับให้มันเป็นเหมือนเดิมครับ จากนั้นเราก็จะมาเช็ค reaction กันครับว่า reaction ของแต่ละจุดนั้นเป็นยังไงบ้างครับ กดไปที่ display กดไปที่ display ครับ จากนั้นก็ กดไปที่ show element ครับ แล้วก็กดไปที่ join ครับที่จุด join ตรงนี้เราจะหา reaction ครับ นี่ครับ เราก็จะได้ว่า นี่ครับ เราจะได้ว่า มีแรงมากระทำตอนอะไรตรงไหนบ้างครับ ตรงนี้ครับก็จะตรงจุด G ครับ ก็จะเป็น มีแรงมากระทำ30ครับ ส่วนตรงนี้ก็จะมีลง10 5แล้วแกน x เป็น0ครับ เราก็จะมาเทียบกับที่เราทำนะครับ ทีนี้ครับที่เราทำครับก็จะ มีค่าอย่างนี้ครับผม มีแนวทิศลงครับ15ครับ แล้วก็มีแรงทิศขึ้นตรงจอยครับ อยู่ที่30 kip ครับผม ซึ่งก็ถูกนะครับ ต่อมาเราก็จะมาดูว่าแรงที่กระทำในแต่ละ member ครับ มีแรงยังไงบ้างครับ ก็กดไปที่ display ครับ จากนั้นก็กดเหมือนเดิมครับ แต่ว่าเปลี่ยนมาเป็น frame ครับ เราก็จะกด เอา field diagram ออกครับ จากนั้นก็กด show value diagram ครับ กดโอเคครับ นี่ครับ เราก็จะได้ว่าแต่ละแรงครับ มีแรงอะไรมากระทำมั่งครับ เราก็ เปิดเทียบครับ นี่ครับเราก็จะได้ว่า ถ้าเราก็เทียบแรงครับว่าเป็นไงครับก็ ตรงนี้ครับก็จะ แรง 21 ครับ ก็ ค่าเครื่องหมายบวกจะเป็นเครื่องหมายแรงจะเป็น tension นะครับ ส่วนเครื่องหมายลบจะเป็นแรง compression นะครับในโปรแกรม Sap2000 นะครับ เราก็เทียบเลยครับว่าเป็นยังไงครับสมมติจุด AG ครับ จุด AG มีค่าเท่ากับ 21.21 ครับ ตรงนี้ก็เป็น 21.21 เหมือนกันครับ ส่วน AB ครับก็เป็นลบ15ครับ ในโปรแกรมก็จะเป็นลบ15เหมือนกันครับ ซึ่งจะเป็นแรง compression นะครับ ส่วน GB ก็จะเป็น 5 ครับ ส่วนในโปรแกรมก็จะเป็น 5 เหมือนกันครับ ตรงนั้นเราก็เทียบทุกตรงเลยครับ เทียบทุกจุดเลยว่า เราค่าแรงที่เราคิดนะครับ มีค่าเท่ากันไหมครับ ถ้าเท่ากันหมดแสดงว่าแรงที่เราคิดนะครับ มีถูกแสดงว่าถูกแล้วครับผม ดังนั้นแรงที่เราคิดมานี่ก็ถือว่าถูกนะครับ แล้วก็จบไปแล้วครับกับโปรแกรม Sap2000 ครับ ต่อไปเราจะไปดูที่โปรแกรม Robot Structure Analysis ครับ ตอนที่เราเข้ามาในโปรแกรม Robot Structure Analysis นะครับ เราก็กดไปที่ New นะครับ โครงสร้างที่เราทำก็คือ truss แบบ 2D ครับ เราก็กด truss 2D ไปเลยครับผม แล้วก็เหมือนเดิมเลยครับ เริ่มทำครับ เราก็มาดู truss ของเราครับว่า truss ของเราเป็นยังไงครับผม แต่เริ่มมาครับเราก็เหมือนเดิมครับ เราต้องเซตหน่วยครับ เนื่องจากโปรแกรมนี้ครับ จะเซตเป็นแบบเมทริกครับแต่หน่วยเราเป็น Imperial ครับ กดไปที่ Imperial เลยครับ กดโอเคครับผม แล้วก็มาเซตตรงนี้ครับ ตรงนี้ structure dimension ครับ ตรงนี้เป็นฟุตครับ ให้เราเซตเป็นนิ้วครับ เนื่องจากว่าโจทย์ของเรานะครับ เป็นนิ้วนะครับผม จากนั้นนะครับ ก็เริ่มมาเราก็ต้องมาตี grid ก่อนครับ ตี grid ก็กด add ที่ศูนย์ครับ เหมือนเดิมเลยครับมาทำเหมือนโปรแกรมที่แล้วเลยก็ ช่วงแกน x ครับ เราจะมี 30 หน่วยครับ เราก็เซตไป 30 หน่วย ในแกน Z เรามีแค่ 10 หน่วยครับ เราก็เซตเลยครับ กดได้พายครับ นี่ครับ เราก็ได้ grid มาแล้ว เราก็กดไปที่ member ครับ แล้วก็ตี grid ได้เลย ครับหลังจากที่เราตี grid เสร็จเรียบร้อยครับ ต่อไปเราก็จะมาใส่จอยกันครับ จอยของเรานะครับ ก็จะมี 2 ตัวนะครับ ก็คือมีจุด A เขาจะเป็น pin ตรงจุด ส่วนจุด G เขาจะเป็น roller นะครับ เราก็ใส่ pin ไปเลยครับ แล้วก็ roller ครับ ก็ใส่ไปได้ตามลำดับเลยครับ Roller ตัวนี้ครับ เราก็ต้องมาเซตนะครับ ว่าตัวแรกมันจะไม่มี roller นะครับ เราก็มาแค่มาเซตว่าเราจะแนวในแนวของแกน Z นะครับ จากนั้นก็ปรับให้เป็น 180 องศาให้หมุนกลับหัวครับผม หลังจากที่เราเซตจอยแล้วครับ เราก็จะมาใส่ load นะครับ กดไปที่ load type ครับ จากนั้นให้ปรับตรงนี้เป็น live ครับ แล้วกด add ไปนะครับ แต่เราต้องกด add อีกครั้งนะครับ เพื่อเราจะใช้ load อันที่2นะครับ แล้วกดปิดเลยครับ จากนั้นก็กด load ได้เลยครับ แล้วก็กดอันแรกครับ แล้วจากนั้นก็ใส่แรงที่เราทำครับ แรงที่เรากระทำจะมีเป็นเหมือนเดิมครับ จุด B C D ครับ เป็นแรงที่ 5 ครับ แล้วกด add ไปเลยครับ แล้วก็กดจุดที่เราแรงกระทำครับ กดจะมี 3 จุดครับ กดไปเลย 3 จุด แล้วก็กด apply ครับ กดปิดครับ ถามว่ามันไม่ขึ้นครับ เราก็แค่มากดตรง load value ครับ กับตัวนี้ครับ เรามันก็จะขึ้นแล้วครับว่าแรงที่กระทำเป็น 5 ครับ วิธีดูผลลัพธ์นะครับ เราก็กดไปที่ result ครับ แล้วกดไปที่ diagram member ครับ กด yes เลยครับ จากนั้นครับ กดมาที่ reaction ครับผม แล้วก็ติ๊กได้เลยครับ แล้วกดติ๊กแรงแกน x แรงแกน z ครับ แล้วกด diagram นะครับ แล้วก็กด description ครับ กด apply ครับ นี่ครับ เราก็ได้มาแล้วครับว่า reaction ที่จุด A กับจุด G ครับ reaction ที่จุด A ครับ นี่ครับ Fz ครับ -15 ครับ เราจะเลื่อนไปหน้าที่นี่ครับ จุด A ครับ ลงมา 15 หน่วยครับ ส่วนจุด G ครับ ขึ้นไป 30 หน่วย เนี่ย G เป็น 30 แล้วก็ลงไป 15 ครับ อันต่อมาครับ เราจะมาดู member ภายในครับ แล้วก็กดไปที่ result ครับ กด map on member ครับ จากนั้นกดไปที่ parameter ครับ กด text ครับ กด apply ครับ นี่ครับ เราก็จะได้มาแล้วว่า เลขของแต่ละตัวเป็นยังไงครับ นี่ครับ โดยที่โปรแกรมนี้ครับ โปรแกรมนี้มันจะ ต่างจากโปรแกรม Sap2000 Sap2000 อยู่ที่ไหนครับ ก็คือ ค่าที่ได้ครับจะเป็นค่าตรงข้ามครับ ก็คือค่า tension ครับจะเป็นลบครับส่วนค่า compression จะเป็นบวกนะครับผม นี่ครับ เลขก็จะ ที่ได้ก็เช็คเลยครับ member A A A H ครับ อยู่ที่ 21.21 ครับ แต่ว่าอันนี้เป็นลบครับ เพราะว่ามันเป็น tension ครับผม ส่วนนี้ก็เป็น 15 15 ครับ ซึ่งอันนี้เป็นลบ 15 15 เพราะว่าเครื่องหมายจะตรงกันข้ามครับ เพราะเนื่องจากว่า ค่ามันตรง แรงที่กำหนดมันเป็นค่าที่ต่างกันครับ แล้วก็เช็คเลยครับว่าแต่ละตัวตรงกันไหมครับ ถ้าทุกตัวตรงหมดครับ แสดงว่า สิ่งที่เราคิดใน โดยการคิดมือครับ ก็ถือว่าเป็นการคิดที่ถูกต้องแล้วนะครับผม สำหรับคลิปนี้ครับก็จะเป็นการใช้โปรแกรม Sap2000 กับ Robot Structure Analysis ในการตรวจคำตอบนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ